วันนี้นะคะทุกคนเจ๊ไก่ก็จะพาทุกคนพอกหน้าด้วยการใช้ว่านงาช้างที่เป็นเสียงเล่าอ้าง ค่อยบอกเลยว่าว่านงาช้างแบบสด ขนาดเจ๊ไก่เป็นเจ้าแม่ในการพอกหน้าสูตรต่างๆ ยังรู้สึกคันหน้านะ แต่ว่าสูตรสมุนไพรนี้ไม่คันค่ะทุกคน แต่ต้องใช้ให้พอเพียงและเพียงพอ <laughs> หลังจากนั้นค่อยก็เติมธนาคารลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยการใช้แก่นมะหาด เมื่อได้สมุนไพรสามอย่างครบเรียบร้อยเจ๊ไก่ก็จะเติมเป็นน้ำแตงกวาในการพอกหน้านะวันนี้ เพราะว่าการมีสมุนไพรแล้วเราจะต้องมีน้ำเพื่อเป็นการผสมให้มันเข้ากันได้ดี เจ๊ไก่ผสมน้ำแตงกวาวิธีผสมก็คือจะค่อยๆผสมน้ำแตงกวาลงไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อยค่อยๆไปเรื่อยๆ เราจะไม่ผสมน้ำแตงกวารวดเดียวหรือว่าใส่น้ำไปเลยทีละเยอะๆ เนื่องจากว่าสมุนไพรของเรามันจะเหลวจนเกินไปและก็มันแบบมันจะต้องได้เติมไหมอ่ะเราเพราะฉะนั้นเลือกวิธีการค่อยๆเติมค่อยๆผสมน้ำดีกว่า แล้วก็โคเลไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นี่แหละคือวิธีผสมสมุนไพรของเจ๊ไก่เอง บอกเลยว่า สมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก มันอาจจะเห็นผลช้า แต่ว่าถ้าเราทำอะไรที่ต่อเนื่อง เจ๊ไก่มั่นใจเลยว่ามันจะต้องเห็นผลแน่ๆ เพราะว่า คืออยากจะหายก็คือใช้มาทุกทางทำมาทุกวิถีทางเช่นเดียวกัน เหลือทางเดียวที่ยังไม่ได้ทำแบบต่อเนื่องเลย ก็คือการใช้พวกสมุนไพรหรือของใกล้ตัวในการลดฝ้า เมื่อได้สมุนไพรที่เรียบร้อยเจ๊ไก่ก็จะทำการใช้มือของค่อยขัดวนไปเบาๆก่อนนะ อันดับแรกก็คือเอาปลายมือค่อยๆขัด ค่อยๆลูบทาให้ทั่วใบหน้าของเราแบบนี้ เห็นไหมถ้าเราผสมสมุนไพรได้ดีอ่ะ มันไม่เหลวไม่ข้นจนเกินไปเวลาพอกมันจะติดดีมากๆเลย ค่อยใช้มาจะอย่าถามนะคะ ทุกคนว่า ฝ้ากระมันจางลงเมื่อไหร่เจ๊ไก่ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันจางลงเมื่อไหร่ แล้วต้องทำนานแค่ไหน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผิวหน้าของแต่ละคนบางคนแพ้ไม่เหมือนกันเลย ขเออขนาดตัวเจ๊ไก่เองก็แพ้ไม่เหมือนกับทุกคน ผิวหน้าเราก็ไม่เหมือนกัน แห้งบ้าง มันบ้าง แล้วก็ผิวผสมบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วการใส่พวกนี้เขาจะต้อง ค่อยๆใส่ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเสริม ค่อยๆเติมแต่ง บางทีเราแพ้ตัวนี้เราก็เอาออก เราไม่ชอบตัวไหนเราก็เอาออกได้ เพราะว่าสมุนไพรมันมีสรรพคุณที่ดีของมันอยู่แล้ว พอเจ๊ไก่ขัดบนได้สามนาที เจ๊ไก่จะใช้ผงสมุนไพรที่เหลือพอกลงไปให้ทั่วใบหน้า และตรงที่เป็นกระเยอะๆของเจ๊ไก่แบบนี้ จะทำแบบนี้ตลอดเลยค่ะทุกคน ขนาดกระของเจ๊ไก่เองที่เจ๊ไก่ทำมายาวนานแบบสามเดือนที่ทุกคนเห็นเจ๊ไก่นี่ล่ะ คือก็อยากจะรู้เหมือนกัน อย่างเช่นทุกคนอยากรู้ เพราะฉะนั้นแล้วฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนว่าเจ๊ไก่จะหาย หรือไม่ในการใช้สมุนไพร นี่พอพอกได้ยี่สิบนาทีแล้วเจ๊ไก่ก็จะทำการล้างหน้าออกแบบนี้